สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเตือนภัยอย่าไปกู้เงินกู้สินเชื่อที่เจอโฆษณาตามเน็ตตามไลน์ตาม เฟซบุ๊ค ต่างๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามันอันตรายยังไง ช่วงนี้เนี่ยคนเราอาจจะมีปัญหาเศรษฐกิจกันเยอะก็เลยจะมองหาเงินกู้ แต่ว่าสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดก็คือ ห้ามไปกู้จากพวกสินเชื่อที่บอกว่าโอนให้เลยไม่ต้องเช็คเครดิตบูโร ให้ตังทันทีนะคะ พวกนี้เนี่ยส่วนมากจะชอบโฆษณาในเน็ต ใน ไลน์ ใน เฟซบุ๊ค หรือบางทีก็ส่ง inbox มาเฉยๆเลยนะคะ ว่ามีเงินกู้ให้อย่างโน้นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องค้ำประกันด้วย แล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องมี statement หรืออะไร คือจะปล่อยกู้ให้ง่ายๆเลยว่างั้นเถอะ ฟังดูก็น่าสนใจนี่ตัวอย่างนะคะ โอกาสดีสำหรับคนเป็นหนี้ กู้ถูกกฎหมาย นี่ให้ใส่เบอร์ทงเบอร์โทร ข้อมูล บอกอีกผ่อน ผ่อนเดือนละสามร้อยเองกู้ ห้าพัน แหมมันจะเป็นไปได้ยังไง กู้ หนึ่งหมื่น ผ่อนเดือนละเจ็ดร้อย กู้ สองหมื่น ผ่อนเดือนละ พันสองร้อย โห ฟังดูมันช่างดีวิเศษวิโสมากๆนะคะ ไม่ต้องมีหลักประกันอะไรทั้งนั้น ความจริงแล้วคือแก๊งพวกนี้เป็นแก๊งที่อันตรายสุดๆค่ะ บอกเลยว่าอันตรายแน่นอน อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องระวังตัวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแก๊งพวกนี้จะโอนตังให้คุณโดยง่ายนะคะ ให้คุณเอา เอาเงินไปง่ายๆเลย แต่จะหลอกให้คุณโหลดแอปของมันไว้ในมือโทรศัพท์มือถือ ทีนี้เขาก็จะรู้ว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหน พิกัด จี พี เอส คุณอยู่ที่ไหน เบอร์โทรญาติพี่น้องคุณมีใครบ้าง หรือแม้แต่ขโมยรูปลับเฉพาะอะไรต่างๆของคุณในเครื่องไปได้นะคะ อันนี้คือน่ากลัวสุดๆ หลังจากนั้นเขาก็จะจับคุณเป็นตัวประกันค่ะ เอ่อ การกู้เงินสมมุติว่าขอกู้ ห้าพัน จะโอนตังมาให้แค่ สองพัน อันนี้เรื่องจริงเลยนะคะ โอนตังมาให้แค่ สองพัน ผ่านธนาคารคุณจริงๆนั่นแหละ แล้วก็เริ่มไปโทรไปทวงกับญาติพี่น้องคุณ ว่าคุณเป็นหนี้ ห้าพัน หรือถึง หนึ่งหมื่น บาท ญาติพี่น้องเขาได้เบอร์มาจากไหน ก็ได้เบอร์มาจากมือถือคุณที่ลงแอปของมันเนี่ยแหละค่ะ หรือไม่ก็โทรไปป่วนที่ทำงาน โทรไปป่วน เอ่อ ผู้ใหญ่ที่เรานับถือ โทรไปป่วนบอกว่าคุณได้อ้างอิงเขาเป็นคนค้ำประกันหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือพูดง่ายๆคือทำให้คุณเนี่ยปวดประสาทนะคะ ญาติพี่น้องคนรอบข้างทุกคนจะต้องปวดประสาทมากๆ เพราะว่าจะโดนป่วนสุด แล้วก็บางครั้งก็จะมีการข่มขู่เช่น เพราะว่ามันรู้ จี พี เอส บ้านคุณนี่ ก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะมากระทืบที่หน้าบ้าน หรือว่าจะมาดักข่มขู่คุณที่หน้าที่ทำงาน ทำให้คุณเสียงานเสียการ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมาขโมยรูปลับเฉพาะอะไรของคุณในมือถือไปนะคะ กลายเป็นว่าเราเนี่ยตกเป็นทาสของมันเลย มันสั่งให้เราทำอะไรก็ต้องทำ เพราะว่าเราเราดันเอาเงินมันมานะคะ ดังนั้นอย่ากู้เด็ดขาด เป็นเรื่องอันตรายมากๆที่เราจะไปกู้เงินจากพวกแอปมือถือพวกนี้นะคะ แม้แต่โหลดแค่แอปมายังไม่ได้กู้ยังไม่ได้คีย์อะไร ก็ไม่ควรทำค่ะ เรามีวิธีหาเงินอย่างอื่น แต่แบบนี้คือห้ามเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาเล่าให้ฟังว่าแล้ว ถ้าเกิดว่าดันไปกู้หรือดันไปเกี่ยวข้องไอ้คนพวกนี้ เราจะแก้ไขยังไงนะคะ เพราะว่าเรื่อง เรื่องแบบนี้นี่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ค่ะ มาต่อนะคะว่าถ้าเราเผลอไปอยู่ในเครือข่ายเหยื่อของการกู้เงินออนไลน์แล้วเราจะแก้ไขยังไงนะคะ ขั้นแรกเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้พวกแก๊งกู้เงินออนไลน์เนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะว่าคิดดอกเบี้ยเกินอัตราที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ให้การปล่อยปล่อยสินเชื่อนะคะ คือผิดกฎหมายยังไงมันก็ต้องโดนจับนะคะ ข้อสอง แก๊งเหล่านี้มักจะเป็นคนจีน เป็นแก๊งที่มีคนจีนเป็นเจ้าของและมีคนไทยเป็นคนรับงานทวงหนี้นะคะ ข้อสาม เรากู้เงินมันแบบนี้ เรียกว่าเราแทบจะไม่ต้องจ่ายดีกว่า เพราะว่าเราเป็นฝ่ายได้เปรียบนะคะ มันนั่นแหละที่ทำผิดกฎหมายนะคะ เราจะแก้ไง ขั้นแรกเลยข้อหนึ่ง โทรไปบอกญาติพี่น้องหรือทุกคนที่อยู่ในเบอร์มือถือเราว่า ถ้ามีคนมาทวงหนี้ อย่าไปสนใจหรือบอกว่าไม่เกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องมาจ่ายเงินแทนหรืออะไรนะ ทำเป็นไม่สนไม่รู้ไม่แคร์นะคะ นิ่งไป อันนี้อันดับแรกเลย เพราะคนส่วนใหญ่จะเสียเส้น เพราะว่าญาติพี่น้องแตกตื่นตกใจนะคะ ต่อมาก็คือทำใจให้นิ่งๆ เพราะมันจะโทรมาด่าคุณบ่อยๆ โทรมาทุกวันนะคะ เพราะมันมีเบอร์คุณแล้วนี่ โทรมาทวง พูดจาหยาบคาย หรืออาจจะพูดดี พูดกล่อมอะไรก็ตาม ทำเฉยไว้ ข้อสาม อันนี้ต้องรีบทำทันทีที่รู้ตัวว่าตกอยู่ในเป็นเหยื่อของแก๊งเงินกู้เหล่านี้แล้ว ก็คือ ลบแอปทิ้งออกจากมือถือคุณทันทีค่ะ มือถือคุณไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือเป็น iPhone นะคะ รีบไปลบแอปนี้ทิ้ง ถ้าไม่แน่ใจว่าลบแล้วมันปกติหรือยัง ให้ไปถามผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนฝูงที่เก่งด้านมือถือนะคะ ให้ลบแอปให้ทิ้งให้หมดเลย อย่าให้เหลือแม้แต่ข้อมูลทั้งสิ้น คราวนี้มันก็จะติดตามตัวคุณไม่ได้นะคะ มันไม่รู้ จี พี เอส คุณว่าคุณอยู่ที่ไหน โทรมาด่าก็ด่าไปนะคะ ถ้าเปลี่ยนเบอร์โทรได้เปลี่ยน หรือ เอ่อ เบอร์นี้ปิดเครื่องไว้ก่อนชั่วคราวนะคะ สักพักหนึ่ง ส่วนเรื่องกฎหมายไม่ต้องกลัวว่ามันจะบอกว่ามันจะเรียกตำรวจมาจับเราอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราไปกู้เงินมัน มันนั่นแหละค่ะที่เป็นคนทำผิดกฎหมายนะคะ ไม่ใช่เรานะคะ ข้อหนึ่ง ปล่อยกู้ผิดกฎหมาย ข้อสอง เป็นแก๊ง ต่างชาติที่มาประกอบธุรกิจในไทยอย่างผิดกฎหมายนะคะ ยังไงมันก็ต้องผิดนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ขอให้ทุกท่านสบายใจได้และ วันหลังอย่าตกเป็นเหยื่อของแก๊งเหล่านี้อีกนะคะ ความขยันและการตั้งใจทำงานจะทำให้ท่าน สามารถรอดพ้นจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆพวกนี้ไปได้นะคะ สิ่งที่เคยคุยกับผู้ที่เป็นเหยื่อเหล่านี้ก็คือ จะเครียดทำงานไม่ได้ต้องออกจากงานนะคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องสู้นะคะ ลบแอปมันทิ้ง โทรบอกญาติพี่น้อง ทำใจสู้เสือ แล้วเราก็ขยันทำงาน ตั้งใจทำงานต่อไปนะคะ สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเรานะคะ กว่า เราจะโตขึ้นมาได้เนี่ย มันก็ต้องใช้เวลานะคะ อย่าท้อแท้ใจง่ายๆ ถ้าทุกคนในประเทศนี้ท้อแท้ใจหมดแล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังจริงไหม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้นะคะว่าถ้าชอบคลิปนี้ หรืออยากแบ่งปันให้เพื่อนๆก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆพี่น้องเพื่อนฝูงทั้งหลายฟังนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยรู้ทันเกมของแก๊งพวกนี้จริงๆนะคะ ถึงพยายามทำคลิปนี้ขึ้นมา ขอบคุณค่ะ